สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คอากาศบ้านเรา พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักจังหวัดสีเหลืองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากช่องของนุ้ย กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เช้านี้ความกดอากาศสูงหรือลมหนาวได้ลงมาปกคลุมภาคอีสานแล้วค่ะ และในช่วงเย็นค่ำวันนี้ก็จะปกคลุมภาคอื่นๆนะคะ ทำให้มีฝนทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงค่ะ ตอนนี้เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง ระลอกใหม่จากประเทศจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย และทะเลจีนใต้แล้วนะคะ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ และมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทางตอนล่างของภาค บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก และก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และอุณหภูมิก็จะลดลงนะคะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ส่วนภาคใต้นะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ จึงทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนฟ้าคะนองหนักบางพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย